กับแม่พ่อ น้ำใจท่านดีจริงหนอ ลูกหนอ ท่านไว้ ด็อกเตอร์ตี ลุก ด็อกเตอร์ ตีลุกยังไม่สรุป ว่า
ชัดเจนครับชัดเจนอย่างนี้เราตัดสินได้เลยครับไม่ต้องรอเลยครับคอยเราก็ตัด วีทีครับ
วิดีโอสั้นๆสำหรับเรื่องของร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็เราก็แชร์เพจของเออทีมที่มาถ่ายทำถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดให้กับงานของเรานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณไปยังทุกๆสื่อมวลชนด้วย
แล้ว ทั้งอนาคตและปัจจุบันวันนี้วันเกิด วันนี้วันคล้ายวันเกิดครับท่านก็ทำบุญแล้วก็เสริมบารมีตัวเอง มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นไปอีก ครับถือว่าช่วยเป็นค่าน้ำมันค่าครับนะครับ ท่านที่ปรึกษาคืนนี้เลี้ยงวันเกิดไม่สนไม่อยู่อีกคืนนึง พอแล้ว จะมากินเหล้าไหลเลยไม่หนา ไม่เรื่อง เช้าผมไม่ผมไม่ค่อยกลับกลางคืน
แสดงว่าเป็นลูกน้องสจวิจักรเนี่ย
ไม่บางทีผมกลับบ้าน
แล้วกับทำจังหวัดพิจิตรก็กราบขอบคุณท่านขอให้ท่านผู้ชมครับยืนลงมาไม่ทันเราเราถึงที่เขตการสารอาสาผู้ยกไม่ทันเอาเลยแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละเอาเราวิจักรหาที่เทเข้าไปหายหนีนะเว้ย
รู้
ไม่คงไม่คงคงไม่คงเอาไปอันเทศไปทางนั้นไปยังโยนไม่ขอไม่แพ้ไม่คงไม่แพ้ไม่คงไม่แพ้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 